ลูกพี่ประเดี๋ยวนี้นะฟังผมแหละ ลูกพี่กำเดียวก็นั่งกำเดียวก็มันเหมือนมันมีแห้งแยมหัวเนี่ยประเดี๋ยวนี้มันจบแล้วนะจะคาดละกองท้ายหรือว่าซีนมันจบลูกพี่กำกระทงโดดเข้ากองไฟก็คือจบละ
ทิ้งอย่างก็เต็ม
อะไร
ไอ้ควาย
ปะเข้าใจมาเลยบ่ต้องบ่ต้องลีลาบ่ต้องลีลาเข้าไปเลย
โธ่ หาหมอไป
บ่ไปแห่อย่างก็เฮียบอกฟังก็เอาสตางค์เอวลอยกระทงกะ นายนพมาศ ประกวดเปิ้นประกวดเขาก็ประกวดกลัวเขาอย่างชูดเขาเหลือกินอ่ะมาเถอะ บ่ต้องไปอาย อายเหมือนจะมีหักเลียด ตัวฮามา ไอ้อย่ามาเงียบปิ้งบ่ะ โลกกันห้าฮะนี่ใหญ่หันเตียวมันจะลูกปัดหันอีกติ๊กตายอ่ะ
ป้ายเปิ้นเขียน เวียงแม่มด ติงปลามาห้าอย่าง
เออก็เปิ้นต้องบอกว่า เปิ้นจัดงานที่นี่เขาเข้าไปลงทะเบียนประกวดเลย
มันมีใครสักคนเงียบปิ้ง
เข้ามาเข้ามาเข้ามา มามาแล้ว ไม่กลัวเลยพี่พ่อเขาไปแจ้งงามซะหน่อยพ่องามที่ไหน หน้าหักก็งอกแกงแงกมันไปสู้ยิงได้ไงพี่พ่ออะ เออถ้ายิงตกรอบนะเอาตีนย่ำขี้มาย่ำหน้าเลยปะ แจ้งงามอ่ะ มา โอเคครับ ครับยืนทายเนอะ ก็เฮียมายิ้มอ่ะ ก็เปิ้นยิ้มกับหมดทางซ้ายทางขวาเปิ้นยิ้มหมดอ่ะ เออ โอ้ยใส่ชุดยังไงเหมาะที่รับประกันว่าใช่
นายนพมาศ แล้วมาใส่สิ้นอย่างอี้
โอ้เพิ่งใส่เอี้ยกะผมปามาถูกทางละ <laughs> รางวัลที่หนึ่ง มันรอดมือไปไหนอะ
อืม
งามละปะ นั่งกระทงลุ่มมันหนอกเพื่อให้นั่งฟรีนะกระทงน้ำมันนะ
โหมานั่ง
เอาอย่างอ่ะ
เจ้ากัว
โอ้ยบอกไปกลัวอย่าง
อืม
เกิดมาเตื้อเดียวตายเตื้อเดียวนะ อ่าณตอนนี้นะครับผมกำลัง จะนำตัวนางนพมาศ ขึ้นสู่กระทง มาโทษนะครับ มานี่เลยโอ้ยงามแต่งามว่างามปะล้ำปะเหลือ โอเค งามแต่งามว่านะยืนเลยค่ะยืนเลย โอ้ยนั่งก็ได้ค่ะ งามปะล้ำปะเหลือโบกหน่อยสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ อยากจะเข้ามาเก็บรูปนะครับ อยากจะเข้ามาดื่มด่ำกับบรรยากาศเทศกาลลอยกระทงสำหรับที่เวียงแม่มดนะครับ เปิ้นเปิดฮือทุกท่านนะครับ เข้ามาแอว เข้ามาชม เข้ามาสัมผัสนะครับ บรรยากาศล้านนานะครับ อันนี้เปิ้นก็ยังจัดลอยกระทง หรือว่ากระทงหลวงนะครับ คือสัมผัสบนผืนน้ำแน่ของจริงครับ อันนี้ของจริงเนอะครับล่องกระทงกันเลย จะไปลืมเข้ามาแอวกันนักๆนะครับ แล้วแล้วเปิ้ลมาฮื้อเฮาปีกแล้วกะเปิ้ลฮื้ออยู่นี่อ่ะ
ตีหู้
งงเลยไอ้ยัง
ทิ้งมานั่งลอยกระทงนั่งลอยกระทง
นิ่มผิวเนี่ยมาเดินว่าใครมันได้ปีกละ
ตัวน่ะ
ไอ้น้องฮะออกเวรไปเห็นแล้วก็ไอ้น้องที่บังคับเนี่ยว่าใครตัวใครตัวมันไว้ฮานี่ว่ายน้ำได้อะทิ้งว่ายได้
ผมไม่ได้
สำหรับสถานที่ที่ผมอยู่นี้นะครับ ตอนค่ำคืนนี้นะครับ บรรยากาศดีขนาดนะครับ ที่นี่ก็คือเวียงแม่มดนะครับ สถานที่ตั้งนะครับออยู่ในท้องที่เขตอำเภอสารปีบ้านเฮานี่บดาลนะครับขายนะครับที่อยู่บริเวณใกล้เคียงหรือว่าอำเภออื่นๆนะครับ ท่านสามารถนะครับ เดินทางมาแอวมาแวะถ่ายรูปเก็บบรรยากาศกันได้นะครับสำหรับตอนแมลงนะครับ เปิ้ลก็ยังมีนะครับ กิจกรรมดีๆเลย อันนี้ก็คือแคมปิ้งนะครับ ส่วนอาหารการกินมีนักขนาดนะครับมีหมาล่ามีทุกสิ่งที่อีกว่าเครื่องดื่มแม้แต่กระทั่งเครื่องดื่มนะครับแล้วก็ยังมีน้องๆนะครับ แต่งชุดไทยนะครับ ไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เดินทางเข้ามานะครับ จะไปลืมมาแอวกันนักๆนะครับ มานั่งรับรับประทานอาหาร แล้วก็ยังมีหนังกลางแปลงคือเขาได้พอกัน อันนี้เปิ้นฉายเต้าแจ้งแม่นก่อนครับเปิ้น
คนยังไม่ได้ฉายเตื้อ
ตาเฮียมบ่พอ
เออเจ้าแจ้ง
<laughs> โอเคนะครับ วันที่สิบเจ็ด สิบแปดวันลอยกระทงนะครับ ซึ่งตรงกับยี่เป็งนะครับ ตอนเมื่อคืนนะครับ เปิ้ลก็ยังได้จิตจัดกิจกรรมนะครับ ในการปล่อยว่าวไฟนะครับท่านสามารถนะครับนำบุตรหลานนะครับมาร่วมกันปล่อยได้นะครับ ที่สถานที่แห่งนี้นะครับไปไปพร้อมบัดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะกำลุงชัยจะขอเต้นนะครับ เต้นลีลาศ
เต้นห้างลีแล้ว
เต้นลีลาศเนี่ยมาลูกพี่บัดเดี๋ยวนี้นะฟังผมแหละลูกพี่กำเดียวก็นั่งกำเดียวก็มันเหมือนมันมีแห้งแยมหัวเนี่ยบัดเดี๋ยวนี้มันจบแล้วนะจะคาดละกองท้ายหรือว่าชีนมันจบ ลูกพี่กำกระทงโดดเข้ากองไฟคือจบละ
ทิ้งยังมันโดดเป็นไอ้ควายง่ายอย่างแต่อย่างทิ้งยังมาโดด
ละ อ่าก็เปิ้ลบอกว่าจะถามเจ้าของร้านไปเลย
นี่เจ้าของร้านโดดตัวอ่ะ
โอ้ยสมาร์ทสมาร์ทครับ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ครับผมและนี่นะครับก็เป็นแหมจุดจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมอยู่นี้ก็คือเฮือนกาสะลองนะครับ ซึ่ง เฮือนหลังนี้นะครับเปิ้นก็ ทำนะครับเป็นจำลองการทำล่มหรือว่าจ้องบ้านเฮานะครับ ซึ่งทำขึ้นมาจากกระดาษสาล้วนๆนะครับ ซึ่งสมัยนี้นะครับก็คือบะหมี่เฮือหันแล้วนะครับสำหรับทำขึ้นมาจากกระดาษสาแล้วก็ยังมีการ จำลองการเพ้นท์นะครับการวาดนะครับ ของคนโบราณสมัยแต่ก่อนนะครับอันนี้ผมก็จะทดลองวาดนะครับ เข็มข้างนะ
แล้วขี้มันตั้งเก่งตาหาอย่าง
ฮะตั้ง
มันแข็งเนี่ย
มันจะโดนเหรอ
ยังมาโดนไป ไปไกลๆตีน
โอเคเชิญค่ะมาต่อไปไอ้เสมก็จะจิ้มเนอะ <laughs> จิ้มคนใดก่อนดีมา เอาคนใดก่อนดี <laughs> ไม่จิ้มเหรอ แล้วจิ้มตรงไหนเฮ้ยป่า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 อย่าไปละ <laughs> โอ้เจ้า มีกู้นั่งพอหนังตัวไอ้ มานั่งตัวคนนะครับ นี่พอเรื่องอย่างหนังฝรั่งอะ
หนังไทย นี่ยังมาพ่อ
นี่เรื่องอย่างแลมโบ้อะ
เปิงมัง
อะไรอย่างเหรอ
เปิงมัง
หนังเรื่องอะไรอย่างก็เปิงมังเปิงมังอะไรอย่าง เรื่องอย่างก็หาขอถามเรามา
เปิงมัง ทิ้งไปไกลๆไป
เปิงมัง
เปิงนาง
เบิงมังข้างข่าวอะ
อืมบอก
โอ้พอแล้วกัน
ทิ้งดูคนเดียวทิ้งไป งานรำคาญ
เก้าปีต่อมาจำเป็นได้ลูกโลนเนอะถ้าต่อมานะ
เออ ลูกโลกนักอ่ะ สาวปีอ่ะ
ต่อมานะ
อืม
มันจะตีหัวนะ
เออ
เดี๋ยวมานั่งเรือมา นั่งเรือมา นั่งตัวน้ำ นี่มันถ่ายที่ไหน
อะไรยัง
มันถ่ายที่ไหน
ฮับไปฮู้ ก็คนไทยมันแสดงก็ไทยประเทศไทยอ่ะ
เออจังหวัดหยัง
จังหวัด นี่
เพื่อนถาม
หญิงยังไปถามมัน
เพื่อนถามจัดดี
เออ